วันนี้ผมมีข่าวดีสำหรับนักการเมืองและข้าราชการที่โกงกินชาติ คุณสามารถช่วยเกษตรกรไทยได้แล้ว ใครๆก็ทราบว่าเกษตรกรประเทศไทยส่วนใหญ่มีสถานะที่ลำบากมาก การทำเกษตรกรรมจำเป็นที่จะต้องใช้ปุ๋ยและส่วนใหญ่ก็จะเป็นปุ๋ยเคมี ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยยูเรียก็มีราคาที่แพงมาก โดยเพิ่มจากหมื่นกว่าบาทไปถึงเกือบเกือบ สามหมื่น บาทต่อตัน และประเทศไทยก็ยังมีการนำเข้าจากรัสเซียและประเทศจีน ซึ่งเป็นผู้ส่งออกสำคัญของโลก โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยมีการนำเข้าปุ๋ยเคมีถึง เจ็ดหมื่น กว่าล้านบาท และด้วยเหตุผลนี้เองทำให้พืชผักขึ้นราคาและอาหารก็ขึ้นราคาตามไปด้วย นี่จะเป็นโอกาสที่ดีที่นักการเมืองและข้าราชการทุจริตจะกลับมาช่วยเกษตรกรได้แน่ๆ โดยล่าสุดสำนักข่าว บี บี ซี ได้รายงานว่ารัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาได้ผ่านร่างกฎหมายนำมนุษย์ไปทำปุ๋ยได้ เห็นไหมครับ แทนที่นักการเมืองและข้าราชการที่ทุจริตคอร์รัปชันจะถูกได้รับเกียรติจัดงานศพใหญ่โตและดวงวิญญาณของคนเหล่านั้นก็ต้องไปรับใช้กรรมอยู่ดี ดังนั้นอย่างน้อยร่างกายของท่านจะกลายเป็นปุ๋ย ตอบแทนเกษตรกรกับสิ่งที่ท่านทุจริตกัดโกงกินชาติ ทั้งที่ท่านรู้ว่าการคอร์รัปชันคือมะเร็งร้ายที่จะทำให้ประเทศล่มจมได้ และหากท่านยังไม่หยุด ก็ขอให้ท่านอุทิศร่างกายของตนเองให้เป็นปุ๋ย อย่างน้อยที่สุดท่านก็ได้ทดแทนอาจจะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่ท่านคอร์รัปไปกลับสู่เกษตรกร โดยสรุปการที่ประชาชนให้อำนาจกับนักการเมือง ให้ท่านมาบริหารประเทศ แต่คนเหล่านั้นกลับมาโกงกินชาติทำให้แผ่นดินต่ำลงนั้น เป็นการทรยศประชาชน อย่างน้อยที่สุดการอุทิศร่างกายของคุณให้กลายเป็นปุ๋ย ก็จะถูกจารึกไว้ในดิน แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าจะล้างสิ่งที่คุณคอร์รัปได้ ผมอยากจะฝากถึงนักการเมืองและข้าราชการ ซึ่งถือเป็นข้าของแผ่นดินและได้เงินเดือนจากภาษีของพี่น้องประชาชนว่า พวกท่านไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เพื่อรักษาตำแหน่ง แต่เพื่อมีความรับผิดชอบต่อตำแหน่งที่ท่านได้รับต่างหาก And that's one minute with Ram. See you next time.